สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่อง Latae cnp ครับ คือวันนี้เรามาแบบเปลี่ยนบรรยากาศ ปกติจะถ่ายแต่ในสตูใช่ไหมก็คือวันนี้เราจะมาแบบว่าหาของกินข้างนอก ทุกคนเคยไหมคือจริงๆอ่ะผมมีปัญหากับใหม่บ่อยมาก แบบกินอะไรดี คือแบบมันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆนะ เพราะว่า
คิดไม่ออกอ่ะ
เออ ซึ่งผมอ่ะเป็นคนชอบกินแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาก ผมชอบกินเพราะว่ามันง่ายไงสะดวกใช่ป่ะแล้วแบบมันมีหลายรส แล้วคราวนี้เหมือนกับว่าที่เนี่ยใหม่อ่ะไปเจอใน Facebook มา ก็คือมีคนแท็กใหม่มาว่าเนี่ยมันมีแบบร้านเออร้านที่เขาขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเออเหมือนรวมแต่ละแบบหลาย
ร้านมาม่า เออ
ๆประเทศใช่
มีทุกอย่าง
เออเขาบอกมีทุกอย่าง ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมอ่ะจะมาตามหาบะหมี่อันหนึ่งคือผมมาไปกินที่อินโด คือต้องบอกว่าผมอ่ะไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะ แต่ว่ามันมีแบบตัวหนึ่งผมจำได้อยู่ คือไอ้ ghost pepper เขาบอกว่ามันเผ็ดสุดในโลกใช่ไหมแต่ว่าไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ผมกำลังจะหาเนี่ยว่าเผ็ดกว่า โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ยูเนียนมอลล์แต่ไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายมานะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยไป โอเคครับผมคือตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านละนี่ให้ดู คือทั้งหมดตรงเนี้ยคือเขาไม่ให้หยิบนะเว้ยคือมันเป็นโซนถ่ายรูปโซนจริงๆอ่ะอยู่ตรงนี้เออเดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ยอันเนี้ยที่มาเลยคือแบบว่า
เขาโชว์เฉยๆ ไม่รู้จัก
แบบติด top ความอร่อยเลยนะ
เหรอ
เออถ้าจำไม่ผิดอันอันนี้มั้งเอออันเนี้ยคือ top แบบ top แบบ top สิบ
แล้วไหนที่เต้บอก
ของเขาเหรอไอ้เฮียอยู่ไหนวะคือเขาก็ไม่รู้อ่ะ
เออ โหมันเยอะมากอ่ะ
เออคือแม่งเยอะจริงอ่ะคือโซนนี้เป็นโซนถ่ายรูปน้องบอกก่อนว่าไม่ใช่แบบเดินมาปุ๊บแล้วหยิบนะ
อืม
เออต้องบอกอีกที
มาดูเฉยๆว่ามีกี่แบบ
<laughs> โอเคครับผมคือตอนนี้ผมก็จะมาเลือกมาม่าใช่ปะคือแต่ละโซนอ่ะเขาจะมาแบบปักไว้ให้นี่อย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมก็จะเป็นแบบโซนฮาลาลนี่ถ้าอันนี้ก็จะเป็นแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอันนี้ประเทศอะไรวะเนี่ยฟิลิปปินส์มั้งใช่ปะฟิลิปปินส์มั้ง
ได้ใช่
เออประเทศอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่เอาจริงๆคือมันแปลกเลยเพราะว่าคือมันไม่ใช่แบบว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตามเซเว่นอะอย่างเงี้ยว่ะคือมันเป็นแบบอย่างเงี้ย
Fifteen minutes later.
โอเคครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้จะกินอะไรเลยคือ
เออ เลือกมากี่นาทีแล้วเนี่ย
คือแม่งเยอะมากมันเยอะจริงๆไม่แล้วคือประเด็นเลยคือกลัวว่าสมมติถ้าเลือกไปปุ๊บแม่งไม่อร่อยอะ
เออใช่
<laughs> เกมเลย
หนูทดลองอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าก็จะลองนะไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ผมบอกว่ากินที่อินโดอ่ะไม่มี
อ่า จะดูแล้วเหรอ
เออเขาเขาว่าไม่มีมันจะเป็นกระป๋องสีขาวแล้วมันเป็นรูปพริกสองสามเม็ดอ่ะคือถ้าใครแบบเคยกินนะแบบจะพูดยังไงวะ
อ่า ขึ้นรูปอ่ะ <laughs> คอมเมนต์
ขึ้นรูป จะบอกคนตัดยังไงดีวะเนี่ย <laughs> จริงๆแต่มันเผ็ดมากเออไอ้สุงอะจำได้เพราะว่าเขาอะตอนนั้นอะเขาออกไปแบบมันตอนกลางคืนออกไปหาอะไรกินกันเลยฮะแล้วแบบว่าคือตอนกลางคืนที่นู่นอะมันปิดไวเว้ยมันก็จะแบบเปิดเฉพาะแต่แบบว่าเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอะประมาณเนี้ยเออมาไปเดินดูก่อนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูไป
อ่า อืม เพลงอันนี้มันเหมือนมาม่านี่บอกว่าวะ
หืม
จาจังเมียนปะ
ก็นี่ไงมันก็เขียนว่าจาจังมั้ย
อ่ะไม่รู้อะ
J J A
จาจัง
จาจะเออแบบแห้งลองมาล่ะ
ลองก็ได้เฮ้ยแต่อยากกินเส้นหนาๆอะ
เออ อ๋อไม่แล้วตะกี้เนี้ยเต้เต้เห็นแบรนด์ ยู เอฟ โอ ของเนี่ยทุกคนมี <laughs> มีแบรนด์ชื่อ ยู เอฟ โอ ด้วยผมว่าน่าจะอร่อยนะรสปูผัดพริกไทยดำลองไหม
เอาดิ
หรือว่าลองเผ็ดๆดีกว่า
เอออยากลองแบบเผ็ดๆอ่ะ
อ่ะได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนคือมันเยอะมากจริงนี่คือตอนนี้ใหม่ได้ละไม่
<laughs> ใช่ได้แล้ว
คือมันเป็นแบบมาม่าแบบอะไรวะ
จาจังเมียนปะ
จาจังเมียนปะ
<laughs> เป็นไรกับจาจังเมียน
อะไรกับจายังเมียนวะเออนั่นแหละอันนี้ของใหม่ได้ละหนึ่งอันโอเคครับก็คือตะกี้ผมเพิ่งรู้ว่าจริงๆอ่ะมันมีระดับความเผ็ดบอกด้วยนี่อย่างเช่นอันเนี้ยระดับความเผ็ดสอง
ได้แล้ว อืม เออ
อันนี้ความเผ็ดสี่ นี่อันนี้เผ็ดสุด
โห
เฮ้ยแต่อันนี้คือเหมือนเคยกินเลยวะ
เผ็ดปะ
จำไม่ได้ลอง
อ่ะ ของเต้นะเผ็ดสุด
ไม่แต่เนี้ยผมว่ามันธรรมดาเว้ยเดี๋ยวไปหาก่อนว่าอันไหนเผ็ดสุดแต่ไม่ใช่อันนี้นะอันอื่น
ได้ <laughs>
<laughs> โอเคผมเจอแล้วครับผมจะเอารสนี้นี่
เผ็ดเท่าไหร่
เขาบอกเผ็ดสุด
เออ <laughs> ไม่เคยเห็นหน้าเนี้ย
เอออันนี้ไม่เคยเห็นคือมันเป็นรสน่าจะเป็นปลาหมึกผัดพริกมั้งเดานะเห็นในรูปแบบขาปลาหมึก
อืม เออ
เดี๋ยวเอาอันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ <laughs> ไปโอเคครับผมก็คือตอนนี้มันจะบอกว่ามันจะไม่มีแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะที่ร้านเนี้ยคือมีขนมด้วยนี่คือขนมอันเนี้ยโคตรอร่อยเลยผมจริงๆอันเนี้ยอร่อยมากคือไปกินที่ญี่ปุ่นหรืออะไรสักอย่างอะตอนนั้นนะอร่อยมากเอาไปเลยหนึ่งอันมีเอาสองอันเลยไหม
<laughs> อ่าญี่ปุ่น
<laughs> โลภ <laughs> อิ่มแต่แบบมันจะติดติดฟันหน่อยแต่มันอร่อยมากเลยอันเนี้ยเนี่ยถ้าใครแบบเคยกินนะคอมเมนต์เลยว่าอร่อยจริงชอบมากไปเดี๋ยวไปเดินเลือกบะหมี่ต่อ
<laughs> ไม่อิ่มใช่ป่ะเดียว
ต่อไปก็จะมาแบบเลือกของแบบใส่อะ
เครื่องปรุง
เออที่เขากินนะก็กินอันนี้
อะไรอ่ะ
อยากกินโตโบกี
อ๋อ
ตกแพงไหม
อะไรอ่ะอ่าเอาอันหนึ่งก็ได้
ไปแล้วก็เดี๋ยวไปทำเลย โอเคครับหลังจากที่ตะกี้เราจ่ายตังค์เสร็จแล้วใช่ไหมก็คือมันจะมาโซนนี้ก็คือแต่เนี้ยก็คือเหมือนว่าเราจะทำปรุงไว้ก่อนคือคือตะกี้นี้ผมจะได้ถ้วยมาสองใบคือไอ้ถ้วยเนี้ยเหมือนกับว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำต่อต้องเอาไปต้มเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
ใช่
โอเคครับผมคือเขาจะมีบาร์โค้ดอย่างเงี้ยเขาให้สแกนที่เครื่องเพื่อให้เครื่องมาทำงานผมก็ทำไม่เป็นหรอกนะ
อ่า เฮ้ยดีอ่ะใช่ปะ <laughs> ถอยหลังหน่อยเออนั่นแหละ
อ๋ออันนี้คือได้แล้วใช่ไหมครับ
คือจะมีเวลาขึ้นนะคะ
อ๋อโอเคครับ
อ๋อโอเค
อีกถ้วยหนึ่งค่ะ
อ่ะ
โอเค
กดสตาร์ทสีเหลืองนะคะ
กดสตาร์ทนี่เลยครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ด้วย
อ่ะ
โว้ว
รอจนเวลาตรงนี้หมดนะคะ
อืม
ค่อยยกลงระหว่างเดือดคนได้นะคะ
ครับ
เพื่อให้เส้นมันสุกเสมอนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับคือสมมติถ้าใครไม่เป็นก็จะมีคนมาสอนอย่างเงี้ยแหละคือซึ่งผมไม่เป็นมาต่อก็คือว่าเหมือนกับว่าเราอะเอาไอ้ตัวบาร์โค้ดใช่ไหมไปสแกนรอเวลาแล้วเขาบอกว่ามันคนได้ก็คือเดี๋ยวเราก็จะคนให้เส้นมันนิ่มประมาณนี้แหละเนี่ยดูดูมันเริ่มเดือดละ
อ่ะน้ำออกมาแล้ว <laughs> อืม อ่า
เห็นนะ
เห็น
คือมันเหมือนกับว่าไอ้กระดาษเนี้ยมันมันเป็นแบบเหมือนสื่อความร้อนอะเออประมาณนี้แหละ
เหมือนมันเคลือบไว้ข้างในอ่ะ
ใช่ใช่มันมันเคลือบอะไรก็ไม่รู้อะครับเดี๋ยวเราไปรอมันเดือดเนาะเดี๋ยวเขาไปเติมน้ำอีกอันก่อนเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาดู
อ่าโอเค
เนี่ยก็คือมันจะเดือดมันจะเป็นอย่างงี้มันเป็นเหมือนถ้วยเลยทุกคนอันนี้ของมันก็แห้งด้วยใช่ปะเดี๋ยวเราต้องไปเทน้ำเดี๋ยว
อืม ใช่ อืม
โอเคครับผมก็คือตอนนี้เสร็จแล้วนี่อันนี้ก็คือบะหมี่ของผมหน้าตาของผม
อืม
ผมบอกเลยตะกี้นี้ตอนที่ใส่เครื่องปรุงใช่ไหมก็คือตอนฉีกออกมาปุ๊บอะกลิ่นแม่งตีเข้ามาเลยผมบอกเลยโคตรเผ็ดอันเนี้ยแล้วของใหม่นี่อันนี้ดูของใหม่
เออ
คือจริงๆอ่ะมันหน้าตามันมันไม่ใช่แบบนี้นะคือแต่คือแบบเวลาคนมันก็แบบมันเละเออมาเดี๋ยวผมจะมา
เออใช่
test ของผมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงก็คือสมมติใครมีแฟนอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วแบบว่ามันทะเลาะกันบ่อยๆก็จับกินอันเนี้ยง่ายสุด <laughs> เออแล้วก็ตอนแรกใช่ปะเสี่ยอิงอ่ะตอนที่ร้านเนี้ยเปิดใหม่ๆอ่ะคือร้านเนี้ยคือเขาเปิดมาได้สักพักแล้วใช่ไหมช่วงที่เปิดมาใหม่ๆอ่ะเสี่ยอิงอ่ะแท็กผมมาแรกๆเลยนะแต่ผมไม่ได้มาไงเพราะว่าไม่ได้ผ่านมาทางนี้ไม่ได้ว่างมาทางนี้เลยประมาณนี้แหละก็คือวันนี้มีโอกาสก็เลยแบบมาซะหน่อยเสี่ยผมมาแล้วนะมาผมชิมนะคำแรกไม่รู้ว่ามันมีรูปอยู่หรือเปล่านะก็คือเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าอันนี้คือผมกินไอ้ซองนี้อยู่เนี่ยตึกลองดู
อืม เป็นไง
อร่อยนะไม่เผ็ด
เอาเหรอ
ไม่เผ็ดเหมือนกลิ่นแต่กลิ่นนี่คือแบบโคตรเผ็ดเลยนะ
อ่า เออกลิ่นแบบแสบตา
อืมอร่อยอืมกลิ่นมันแปลกๆคือมันไม่ได้เป็นแบบว่าคือมันไม่ได้เป็นกลิ่นพริกไทยอะคือเปล่าวะพริกของไทยอะมันเป็นกลิ่นพริกแบบบอกไม่ถูกเลยวะมันคือพริกอะไรไม่รู้อะมันไม่เผ็ดเลยอร่อยเลยคือ
อืม เอาเหรอคือรสชาติไม่เผ็ดแต่มีกลิ่น
ใช่แล้วก็ตะกี้เนี้ยที่ผมมาใช่ไหมคือผมมาได้ถามพนักงานว่าแบบว่ารสไหนอร่อยพี่เขาบอกว่าเหมือนกับว่าที่เนี้ยเขาก็คัดมาละว่าแบบว่ามันอร่อยแหละมันกินได้เขาก็เลยเอามาดูของใหม่ปะของใหม่เป็นจาจังเมียนอืมให้ดู
เออ อืม
นี่อันนี้ของใหม่
สีเหมือนจะไม่น่ากินนะ
เออจาจังเมียนมาสีนี้อยู่แล้ว
เออ
อ่ะลองลองลอง อร่อยปะ
ก็ก็โอเคนะมันมัน
มันรสชาติเหมือนจาจังเมียนไหม
เหมือนแต่อ่อน
มาขอลองดิขอลองคำหนึ่งมา มาผมลองของใหม่ดู ผมเฉยๆนะมันจะมันๆเฉยๆอะ
ใช่ไม่รู้รสไม่ค่อยรู้รสชาติ
ใช่ปะ รสไม่ค่อยมีฮะชอบปะรสเฉยๆแต่โอเคสมมติใครอยากกินก็มาลองได้
อืม ลองดูแต่มันอ่อน
อืมมาแล้วเรามีอีกถ้วยหนึ่งครับ
อืม
คือตอนแรกที่ซื้อมาเพราะว่ากลัวว่าไอ้ไอ้เจ้าที่ผมซื้อมาเนี่ยมันจะเผ็ด
เออ
อืมผมก็เลยซื้อไอ้เจ้านี้มาตัวดักเผ็ดให้ดูหน้าตามัน
กลัวกินไม่ได้ มาม่าเด็ก
เฮ้ยมันเหมือนราดหน้าเนี่ยดูดิ
เออวะน้ำมันดูข้นๆอ่ะ
อือหือ
คืออะไรอร่อยเหรอ
อืมรสชาติเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรหมี่ฮกเกี้ยงอ่ะมันจะแบบว่าเค็มๆหมี่ฮกเกี้ยงอ่ะอืมรสชาติอย่างนั้นอ่ะไม่ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้อะ
อยู่ไหนมาวะเนี่ย
สรุปอันนี้อร่อยสุด
ไม่
อ้าว
สรุปคือเขาว่าของเขาเนี่ยอร่อยสุด
ไม่ใช่ เหรอ
อืมเอามาลองชิมหน่อยมาลองชิมมานะมา
ได้
หมี่ฮกเกี้ยง
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
อืม เส้นอร่อย
เส้นเหมือนแบบบะหมี่เหลืองอ่ะ
อร่อยกว่านี้
เออใช่อร่อยกว่าของใหม่อีก
เอออันนี้ไม่ค่อย
อ่างั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเอานะมาเดี๋ยวเขากินเอง
กินด้วยกันก็ได้
ดีใจ โอเคครับผมก็คือตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตัวไปกินก่อนแล้วก็สมมติถ้าใครอ่ะอยากจะมาที่เนี่ยก็มาได้เพราะมันอยู่ที่ยูเนียนชั้นล่างสุดใช่ป่ะเออก็มาลองดูเพราะว่าบีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบเยอะมากเออจริงๆคือมันเยอะมากจริงแต่ละประเทศมันก็แบบมีรสชาติที่มันแตกต่างกันประมาณนี้แหละแต่ก็ราคาก็แบบเอาเรื่องอยู่ก็บุฟเฟ่ได้
อืม มาง่าย เออเหมือนกินบุฟเฟ่ต์เลย
ก็มาลองดูเปิดประสบการณ์เพราะว่าแบบว่าบางอย่างเราไม่เคยกินใช่ไหมเราก็เลยมาลองประมาณนี้แหละแล้วก็ครั้งหน้าถ้าผมอยากให้ผมไปไหนก็คอมเมนต์มาครับคนอื่นนะคือทำตอนมันมีกระแสไงผมทำหลังกระแสเท่กว่า ก็คือแบบพอมันมาช่วงแรกคนมันจะเยอะใช่ป่ะก็คือมาแบบอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบว่า
อืม
มันเราจะได้แบบเต็มที่อะไรเงี้ยเดินเลือกได้ตะกี้เดินเลือกเอาจริงๆว่าเป็นชั่วโมงเลยนะแต่ว่าถ่ายมามันอาจจะไม่ถึงแต่จริงเดินวนเดินวนอ่ะเพราะว่าแบบว่ามันมีแบบหลายอย่างให้เราเลือกประมาณนี้แหละโอเคครับผมก็ถ้าใครอยากจะมากินก็มาได้ครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อนคลิปหน้าอยากให้ผมไปเที่ยวไหนหรือแบบอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาครับผมแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ด้วยบ๊ายบายไปแล้ววู โอ้ครับผมตะกี้นี้เหมือนจะจบแล้วยังไม่จบเพราะว่าตะกี้นี้ผมได้ซื้ออันนี้มานี่
อะไรอ่ะ
อันนี้คือผมเคยกินแล้วคือมันเป็นแบบว่าเหมือนมันฝรั่งทอดอ่ะเหมือนแบบพวกเลอ่ะแต่ว่ามันใช้พริกเนี่ย
อ่า
ghost pepper ความเผ็ดแม่งบอกว่าไหนวะก็เนี่ย ghost pepper ระดับหนึ่งล้าน
อ่า
Scoville เออใหม่ลองคือผมเคยลองนะมาคือหลายคนมันลองแล้วแหละคือผมก็เคยกินแล้วผมก็เลยไม่เคยถ่ายลงสักทีแต่อันนี้คือใหม่ยังไม่เคยใช่ไหม
อืม เออยัง
อ่ามาเดี๋ยวผมจะป้อน แค่สีสียังน่ากินอะใหม่
อะไรอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
อ่ะใหม่เอาไปก่อนหนึ่งแผ่น
ได้
อ้าปากสิวะ
อ่ะ ไม่เห็นเนาะ
เออ
อืม
เสร็จยัง
เริ่มแล้ว <laughs> ตอนแรกอ่ะ
อย่าเพิ่งกิน
เสียงหายอ่ะ <laughs> เออมันจืดมันแบบธรรมดาแล้วมันก็จะเหมือนแบบขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เองแค่
ดูเหงื่อที่จมูก
เหงื่อแตกเลยวะ
<laughs> เออ
ไอเอกเม็ดไหม
ก็ได้
มันก็ไม่เผ็ดมากนะเขาก็กินไปแล้วเนี่ย
อ่ามันทนได้แต่ว่า
แต่ว่ามันเผ็ด
เออคือมันเผ็ดกว่า
เออไอ้จับอะไรนี่ก็จับอย่างเดียวเลยเพิ่งกินดิกินกับไปฉุบกันแพ้กินนะ
ว่ากินใช่ไหม
แพ้กินสองแผ่น
ได้
นี่ โอเค
อ่ะหยิบให้หยิบให้ อ่ะสองแผ่น
มามา
เออ คือเต้ก็บอกไม่เผ็ดเพราะปกติเต้ชอบกินเผ็ด
รอบที่สามปะ
ดูดิเขาติดการพนัน <laughs> ได้เดี๋ยวเห็นปะอ่ะโอเคหนึ่ง
มาดิสามแผ่นนะ หนึ่ง
มาเลย <laughs> เนี่ยเต้เป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยอยากเอาชนะใหม่ทั้งทั้งที่แบบเนี่ยดูนะทั้งทั้งที่แบบว่ารู้อยู่แล้วว่าไม่ควร
ห้าแผ่น มาห้าแผ่น
<laughs> อ่ะนะเอาจริงปะเนี่ย
หนึ่ง
หนึ่งสอง ห้าแผ่น <laughs> ดูดิเขา
ดูห้าแผ่นของจริงรอบนี้สิบแผ่น
อ่า <laughs>
แบบมันของจริงอ่ะ
คือยอมไม่ได้อะ
หมดเงี้ยแล้วรอบต่อไปอ่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อนโอ้โห ได้เอานี้ดีกว่าห้าละกันห้าอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ อืมหมดเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่หรอกอืมให้ครั้งนึงก็ได้
ห้าอีกครั้งหนึ่ง
อืมมา
อืมหนึ่งสอง
ไม่ไง
<laughs> ห้านะ
อืม อืม
ทีเดียวเลยไหม
เดี๋ยวเลย
เหมือนเดิมไม่เผ็ดตอนแรก
เดี๋ยวรู้ <laughs> กูกินไปสิบแผ่นแล้วบอกไม่เผ็ด
หมดนี่เลย
โอเคเอาจริงเปล่า
แผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่ง
<laughs> ทุบเลยบอกแผ่นหนึ่ง
ไม่ให้
โอเคครับผมถ้าใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe ครับไปละอันนี้หมายจริงละ มากินดิหมายแพ้
เต้ ได้กิน บ๊ายบาย
ไปละ
เผ็ดจริง